วันนี้เวลา 17:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงเปิดสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI Botanic Gardens Conservation International และสวนจากภูผาสู่มหานที ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางนฤมลล้อมทองกรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิกมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และนางวันธนีวัฒนะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตร และจากนั้นท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคาระกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดป้ายสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานทีซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิได้พัฒนาสวนในทุกด้านเพื่อก้าวสู่การเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่สมบูรณ์ตามข้อกำหนดมาตรฐานขององค์การสวนพฤกษศาสตร์สากลหรือ BGCI Botanic Gardens Conservation International ซึ่งสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้รับการรับรองเป็นสวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจะรวมไปถึงสวนจากภูผาสู่มหานทีที่มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่ 26 ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างผืนสุดท้ายใน 200 ไร่เชื่อมต่อกับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โดยน้อมนำพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ป่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแนวพระราชสวนีปลูกป่าในใจคนมาเป็นแนวความคิดหลักในการออกแบบรวมทั้งเพื่อบอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศพระราชทานโครงการพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวไทย โดยเป็นสวนพฤกษศาสตร์มาตรฐานสากลแห่งแรกในกรุงเทพมหานครและเป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทย และโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีโดยวงเฉลิมราชควบคุมวงโดยนายวิรัตอยู่ถาวรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลพุทธศักราช 2560 ในเพลงต้นไม้ของพ่อขับร้องโดยนายธงชัยแม็กอินไตศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช 2565 ร่วมกับศิลปินนักร้องจากโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง พร้อมด้วยการแสดงประกอบเพลงจากคณะนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงและคิดบวก10กำกับการแสดงโดยนายยุทธนาและนายกล้ากูลอัครเดชานัทนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงรุ่นแรกประกอบด้วยองค์ที่1เปิดป่าองค์ที่2อย่างรากพระบารมีองค์ที่3พฤกษชาติรื่นรมองค์ที่4ส่งต่อพระราชปณิธานและองค์ที่5พระเมตตาบารมีรัชกาลที่10รวมทั้งเพลงตามรอยความดีบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567และจากนั้นทอดพระเนตรแบบจำลองและนิทรรศการสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI และสวนจากภูผาสู่มหานทีซึ่งสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นสวนสาธารณะที่คณะรัฐมนตรีได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพื้นที่จำนวน 200 ไร่แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 12 สิงหาคม 2535โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราโชบายของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีรูปแบบการจัดสวนเป็นไปตามหลักระบบนิเวศและความหลากหลายของพืชพันธุ์เช่นเดียวกับผืนป่าในธรรมชาติให้เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ที่สมบูรณ์ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จึงมีลักษณะเป็นสวนป่าสวนดอกไม้สวยงามร่มรื่นเป็นสถานที่พักผ่อนเป็นปอดให้กับคนกรุงเทพมหานครทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาวิจัยพันไม้สำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการปลูกฝังให้ทุกคนช่วยกันรักษาระบบนิเวศและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งคณะกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้พัฒนาและดูแลรักษาสวนแห่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนสวนจากภูผาสู่มหานทีจะเป็นสถานที่เก็บรวบรวมพันไม้นานาพันธุ์จากทั่วประเทศรวมถึงพันไม้ทรงปลูกในสถานที่ต่างๆตั้งแต่พันไม้บนที่สูงจนถึงพันไม้ในที่ลุ่มตามแนวคิดจากภูผาสู่มหานทีด้วยการสร้างให้เกิดระบบนิเวศป่าที่สมบูรณ์ในพื้นที่รวมทั้งมีพื้นที่สำหรับฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการปลูกป่าพื้นที่พักผ่อนและสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆตลอดจนเป็นพื้นที่เรียนรู้เส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูกพื้นที่ชุ่มน้ำป่าเศรษฐกิจเนินทุ่งดอกหญ้าบ่อเป็ดชลประทานจำลองพื้นที่ลุยน้ำหอชมวิวศาลาริมน้ำสะพานชมวิวป่าทึบลานบัวสวนกล้วยเดิมอัฒจันทร์หญ้าอัฒจันทร์ริมน้ำอาคารฝึกอบรมและอาคารอเนกประสงค์ด้วย และจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นรวงผึ้งแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปล่อยปลาคาร์ฟซึ่งได้พระราชทานลูกปลาคาร์ฟทรงเลี้ยงจำนวน 172 ตัวจำนวน 6 สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์โคฮากุ พันธุ์อากามัจจุบะพันธุ์คิอุจิรุพันธุ์เบนิกอยพันธุ์คาราชิกอยและพันธุ์คาราชิโกโยเพื่อส่งปล่อยที่สระในสวนจากภูผาสู่มหานทีสำหรับให้ประชาชนที่มาพักผ่อนได้เพลิดเพลินกับความสวยงามและศึกษาประโยชน์ของปลาคาร์ฟรวมทั้งเรียนรู้ความสำคัญของระบบนิเวศ ขณะนั้นวงดนตรีเฉลิมราชบรรเลงและขับร้องเพลงแม่แห่งแผ่นดินซึ่งเป็นเพลงที่อัญเชิญคำขวัญพระราชทานเนื่องในวันแม่แห่งชาติพุทธศักราช 2550 คือข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณคือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดินถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทยมาเป็นส่วนหนึ่งของการประพันธ์เป็นบทเพลง เวลา 18:58